สวัสดีมาทุกท่านนะครับ เราจะมาแบ่งไทยเปิดบ่ายต่อนะครับ ไทยปิดเที่ยงเข้ารูด6บนครับ ไทยเปิดบ่ายเจอกันอีกครับ ให้เลขเน้นๆเลยนะครับ ยังไงก็ขอให้เลขบ่ายนี้เข้าอีกนะครับ ฝากสมาชิกท่านติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะครับ แล้วก็ ช่วยผู้เป็นกำลังใจผมอีกทีด้วยนะครับ นี่ก็ อยากจะมาแบ่งปันทุกวันเลยครับ แต่ที่เสียดายครับ2 วันไม่ได้วางเลยครับ ติดธุระ ในวันนี้ขอให้เข้าเลยครับ บ่ายเย็น เที่ยงเข้าไปแล้ว ก็เฮงๆนะครับ ไทยเปิดบ่าย โชคดีกับการซื้อเลขหวยหุ้นไทยนะครับ หวยรัฐบาลยากมากครับ เล่นหวยหุ้นไทยกันดีกว่าครับ โอเคครับ เลขชอบไทยเปิดบ่ายก็คือ 84 ครับ ตัวนี้เน้นหนัก สูตรไม่ได้บอกเลยนะครับ เดี๋ยวปิดเย็นจะบอกสูตรว่าใช้สูตรไหนนะครับ นี่ก็ฝากกันเบิ้ลด้วยครับ ขอให้8มาบนนะครับ ไทยเปิดบ่ายนี้ เฮงๆครับ นี่ก็ บ่ายนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เย็นเจอกันอีกครับ สวัสดีครับ